สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมมารีวิวปืนนะครับ ก็นี่นะครับเป็นปืนใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ detail เป็นปืนคริสต์มาสนะครับ เป็นของ limited นะครับ ซึ่งค่อนข้างเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมเดี๋ยวค่อยผมจะมาสอนทำประมาณพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ เพราะมันทำยากนะครับ แล้วก็มันใช้คนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ใช้ของนะครับ อาจจะใช้ของในการทำเยอะสุดในเกมเลยก็ได้นะครับ เนื่องจากที่ผมทำไว้นะ เพราะว่าผมไปใช้คนมาเยอะมากนะ ประมาณ 10 12กว่าคนนะครับในเซิร์ฟอะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูก่อน อันนี้เป็น M1 นะครับสำหรับโหมดแรกก็คือโหมดไอ้นั่นนะครับ โหมด blade โหมดดาบนะครับ skill Z เป็นการพุ่งไปแล้วก็ฟันขึ้นนะครับ ไปดูใหม่นะครับ อันนี้คือโหมดมีดนะครับ โหมดมีด skill Z จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมี 2 โหมดนะครับ นี่นะครับเป็นการปาดใบมีดไป skill X จะเป็นการชาร์จได้นะครับ เมื่อชาร์จไปแล้วมันจะใหญ่ขึ้นนะครับผม อ่ะนี่ชาร์จประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ชาร์จมันก็จะเล็กลงนะครับ เดี๋ยวนึงครับ อ่ะถ้าไม่ชาร์จเป็นยังไงนะครับ พี่ถ้าไม่ชาร์จเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเล็กๆประมาณนี้นะครับ เหมือนผลโมจิใน Blox Fruits อะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะรีวิวโหมดปืนต่อนะครับ ก็คือกดที่ skill 3นะครับ อ่ะดู skill 2ก่อน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอมันใหญ่ขึ้นนี่นะครับ มันจะใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค ไปเลยเป็นโหมดปืนแล้วกันนะครับ นี่มันจะผมว่ามันจะมีโล่ด้วยนะครับ โล่นี้นะครับ สามารถกันได้ทุกอย่างนะครับ ที่เป็น damage นะครับ มันจะสะท้อนกลับไม่ใช่สะท้อนดิครับ มันจะกัน damage ทุกอย่างครับชั่วคราวนะครับ นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีโล่โผล่มานะถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูตายนะครับ จะมีโล่โผล่มาประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นโหมดปืนนะครับ นี่คือโหมดปืนนะครับ กด skill 3นะครับนี่เป็นการยิง M1 ปกตินะครับ นี่นะครับ วิธีทำนะครับก็คือทุกคนต้องมีหมัด Eternal Winter ก่อนนะครับ หรือว่าต้องมีหมัดหิมะก่อนนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ ผมบอกแค่นี้นะแล้วผมค่อยมาสอนทำแล้วกันแล้วผมจะบอกว่าผมทำให้คนแรกของเกมจริงๆนะครับ คนแรกของแรกจริงๆนะครับ ใครทำได้ก่อนกูมึงไปเอามาเลยมา ที่ไม่ใช่แอดมินนะมึงไปหามาเทียบเลยอ่ะ นี่ก็เปลี่ยนโหมดไปมานะครับ เดี๋ยวเนี่ยเวลามันอยู่ใกล้แล้วก็ใช้โหมดมีดอยู่ไกลก็ใช้โหมดปืนนะครับสลับไปมาโคตรโกง skill Z เป็นการแช่แข็งนะครับ อันนี้โกงมากนะครับ เหมือนโซเคนเลยนะครับ นี่ แช่แข็งแล้วก็ให้เพื่อนใช้ gravity มาล็อกไม่ใช่ดิ skill shadow มาล็อกต่อโอ้โหเดินไม่ได้นะถ้าเกิดเล่นกันเป็นทีมนะเอออย่างโกงนะครับเล่นกับโซเคน มานี้ skill X เหมือนเดิมนะครับ skill X เหมือนเดิมนะ skill X เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะบ๊ายบาย